การขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 505 หมู่ 9 ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2475 ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนางเกษรคำวิโส ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนายสมพิษแรงน้อย ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวน 31 คน มีนักเรียนจำนวน 483 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา มีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ บุคลากรมีคุณภาพในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติภายในพุทธศักราช 2565 ปรัชญาของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม เป็นผู้นำอนามัย อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตอาสา ยิ้มง่าย ไหว้งาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน กิริยามารยาทงดงาม ตามวัฒนธรรมไทย คติพจน์ประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา ไม่มีแสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญา สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง 1. ด้านจุดเน้น 1.1 โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้มีการประชุมเพื่อวางแผน เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาความสะอาด และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน 1.2 มีการกำหนดจุดเน้น เป้าหมายการพัฒนาความสะอาด และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน 1.3 มีแผนงาน โครงการ ที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน คือ 1. โครงการปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่ 2. โครงการโรงเรียนสะอาดมีบรรยากาศเรียนรู้ 3. โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste 4. โครงการโรงเรียนปลอดภัยนักเรียนปลอดภัย 1.4 มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ หรือมอบหมายดำเนินกิจกรรมตามแผนงานและโครงการของโรงเรียน 1.5 มีแนวทางการดำเนินงานพัฒนาความสะอาด และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ไม่ได้เปิดการเรียนการสอน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แต่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ก็ได้ดำเนินงานพัฒนาความสะอาด และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีบรรยากาศที่น่าอยู่ และน่าเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอ 1.6 ในปีพุทธศักราช 2564 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคนในชุมชนให้การส่งเสริมสนับสนุน และบริจาคเงินร่วมกับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการสร้างห้องน้ำเพื่อนักเรียนและคนในชุมชนที่มาใช้บริการในโรงเรียนจำนวน2หลัง 2. ด้านความสะอาดเป็นระเบียบบริเวณอาคารสถานที่ 1. จัดบริเวณโรงเรียนให้อยู่ในสภาพมีความสะอาดเป็นระเบียบ ได้แก่ 1.1 บริเวณรั้วประตูโรงเรียน โรงเรียนมีการตรวจสอบความมั่นคง ความแข็งแรง และความปลอดภัยของบริเวณรั้วประตูโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ และมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการป้องกันตนเอง ข้อปฏิบัติในการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ในด้านความปลอดภัยของนักเรียน ไว้ที่บริเวณรั้วประตูโรงเรียน 1.2 ถนนทางเดิน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการทำความสะอาดและปรับปรุงซ่อมแซม เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ไม่ได้เปิดการเรียนการสอน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 1.3 สนามกีฬา สนามเด็กเล่น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการตรวจสอบความมั่นคงของเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น และมีการดูแลรักษาทำความสะอาดสนามกีฬา สนามเด็กเล่นอย่างสม่ำเสมอ 1.4 โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งกลางแจ้งใต้ร่มไม้ในโรงเรียน ได้มีการจัดที่นั่งเป็นศาลาที่แข็งแรง มั่นคงปลอดภัยสำหรับนักเรียน และผู้ปกครองคนในชุมชนที่มาใช้บริการในโรงเรียน 1.5 สวนต่างๆ พุ่มไม้ แปลงไม้ดอก แปลงผัก ร่มไม้ โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้มีการจัดศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงให้นักเรียน ได้ศึกษาภายในโรงเรียน และมีการดูแลรักษาแปลงผักและพืชชนิดอื่นๆ เป็นอย่างดี 2. จัดอาคารเรียน อาคารประกอบ ให้มีความสะอาดปลอดภัยได้แก่ 2.1 อาคารเรียน 1. อาคารราชพฤกษ์ใช้เป็นอาคารศูนย์อำนวยการ ห้องประชุม ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการอื่นๆ เช่น ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องภาษาอังกฤษ ห้องภาษาไทย ห้องสังคมศึกษา และใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 2. อาคารจามจุรี ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รวมทั้งห้องคอมพิวเตอร์ และห้องวิทยาศาสตร์ 3. อาคารเฟื่องฟ้า ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 4. อาคารเมตตาสันตุสกาจารย์ 1 ใช้จัดประสบการณ์สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 1-3 2.2 อาคารอเนกประสงค์ ใช้เป็นหอประชุม สถานที่จัดกิจกรรม และการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพละศึกษา 2.3 โรงอาหาร อาคารเมตตาสันตุสกาจารย์ 2 สามารถรองรับนักเรียนได้ 120 ที่นั่ง 2.4 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการจัดห้องปฏิบัติการ และห้องกิจกรรมกลุ่มสาระให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอยู่เสมอ 2.5 โรงเรียนได้จัดบริเวณหน้าเสาธงให้อยู่ในสภาพสะอาด ปลอดภัย สวยงาม 3. ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน 3.1 โรงเรียนได้มีการจัดให้มีบริเวณที่รับผิดชอบสำหรับนักเรียน เพื่อให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการรักษาความสะอาด 3.2 โรงเรียนได้มีการจัดห้องน้ำห้องสุขาของนักเรียนและครู ให้มีความปลอดภัยสะอาดเรียบร้อยสวยงามอยู่เสมอ 3.3 โรงเรียนได้มีการจัดให้มีที่ทิ้งขยะ จัดเก็บและคัดแยกขยะ 3.4 โรงเรียนได้มีการจัดให้มีถังดับเพลิง หรืออุปกรณ์ดับเพลิงทุกอาคารเรียน รวมทั้งอาคารอเนกประสงค์และโรงอาหาร 3.5 จัดให้มีระบบระบายน้ำไม่มีแหล่งน้ำขัง 3.6 มีอ่างล้างมือ ก๊อกน้ำล้างทำความสะอาดที่เพียงพอ 3.7 อุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงเรียนมีความปลอดภัย มีระบบ safety cut ตัดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรอย่างมีคุณภาพ 3.8 มีการกำหนดมาตรการความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจภายในโรงเรียน มีการจัดทำประกันภัยหมู่ให้กับนักเรียนทุกคน รวมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียน 4. ด้านการจัดห้องเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการทำความสะอาดห้องเรียน และพื้นห้องเรียนอยู่เสมอ แม้ในวันที่ไม่มีการเปิดการเรียนการสอน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4.2 ด้านหน้าห้องมีการจัดป้ายนิเทศแสดงข้อมูลข่าวสาร ความรู้ตามเหตุการณ์ทันสมัย 4.3 มีป้ายสถิติจำนวนนักเรียนเป็นปัจจุบัน 4.4 ผนังรอบห้องปราศจากรอยฉีกขาดใยแมงมุม 4.5 มีการจัดเก็บเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำความสะอาดของนักเรียนเป็นสัดส่วน 4.6 ห้องเรียนมีแสงสว่างที่เพียงพอ 4.7 ประตูหน้าต่างมีความมั่นคง มีอากาศถ่ายเทสะดวก และมีการติดเหล็กดักป้องกันลิงทุกอาคารเรียน 4.8 การจัดที่นั่งเหมาะสมตามกิจกรรมการเรียนรู้ 4.9 ห้องเรียนมีความพร้อม และดึงดูดความสนใจ สร้างแรงบันดาลใจแก่นักเรียน 4.10 มีแหล่งเรียนรู้ และมีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 4.11 โรงเรียนมีนวัตกรรม แนวทาง เพื่อสนับสนุนความสำเร็จอย่างชัดเจน เป็นรูปธรรม มีความยั่งยืนสามารถเป็นแบบอย่างได้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand ออนไลน์ และ on demand การจัดการเรียนการสอนจะมีการรายงานให้ผู้บริหารทราบในทุกวัน และมีการรายงานการสอนหน้าเดียว ให้ผู้บริหารทราบทุกครั้งในเวลาที่นักเรียนนำใบงานมาส่ง เพื่อให้ทราบปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอน และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป 5. ด้านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนคุณภาพของชุมชน 5.1 การจัดกิจกรรมการจัดการขยะ 1. โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้มีการจัดให้นักเรียนรับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน และคัดแยกประเภทขยะให้ถูกที่และถูกต้อง 2. มีการจัดเตรียมพื้นที่การแยกขยะให้แก่นักเรียน 3. มีการรณรงค์ให้นักเรียนทุกห้องเรียน คัดแยกประเภทขยะ ขวดน้ำพลาสติก ถุงนมที่ดื่มแล้ว 4. มีการจัดการขยะอินทรีย์ โดยการทำปุ๋ยหมัก 5.2 จัดกิจกรรมรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์ใช้พลังงานอย่างประหยัด 5.3 จัดการทรัพยากรน้ำอย่างเหมาะสม โดยจัดให้มีน้ำดื่มและน้ำใช้เพียงพอ ใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า 5.4 มีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญ หรือในโอกาสต่างๆ 5.5 โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้มีการดำเนินงานพัฒนาความสะอาด และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่น่าอยู่ และน่าเรียนรู้อยู่เสมอ จนได้รับรางวัลโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม 5.6 โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับก่อนประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 5.7 โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้มีการจัดศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงให้นักเรียนได้ศึกษาภายในโรงเรียน และเป็นโรงเรียนที่ขอรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง 5.8 โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนมีการตรวจสุขภาพประจำปีของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนเป็นประจำ มีการส่งต่อนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ หรือไม่สบายขณะที่อยู่โรงเรียนอย่างรวดเร็ว และทั่วถึง จัดให้นักเรียนทุกคนได้ออกกำลังกายในชั่วโมงพละศึกษา โดยเหมาะสมกับวัย 5.9 วิชาการโรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลระดับชาติ ระดับภาค และระดับตรวจเขตราชการดังนี้ 1. โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 15 2. ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากสพฐ.เป็นผู้นำในการพัฒนาสถานศึกษา จนได้รับรางวัลพระราชทาน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้สนับสนุนนักเรียน จนได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ในโครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 15 3. ครูได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนจนได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 15 4. นักเรียนได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ในโครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 15 ระดับภาคและระดับตรวจเขตราชการ 1. โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองโอเบกอวอร์ดสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ 2. ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทองโอเบกอวอร์ด ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ 3. ครู นางสาวสุทธิการแสงสัสิธร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศรองอันดับ 2 โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านบริหารจัดการ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านการบริหารจัดการ 4. ครู นางศิริพิษอุทาทิน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย เขตตรวจราชการที่ 10